เอาเนี่ยเดี๋ยว เอา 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 กิน กินเยอะๆอย่าดื้ออย่างเดียว กินเยอะๆห้ามดื้อ
6:47 นาทีท่านผู้ชมครับ เราต้องไปเรื่องหลักกันก่อนก็คือ
จัมโบ้จัมโบ้
เมื่อวาน
จัมโบ้
เป็นที่ทราบว่าคุณอัจฉริยะเดินทางไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพราะอะไร
กินกินกินให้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 กินเอา
อัยการนนทบุรี
แทะเร็วมาแทะนี่
มีนัดหมาย
แทะนี่เร็ว
คนซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาจะเดินทางไปรับฟังคำสั่งอัยการ
อ่ะ
เมื่อวานนี้มีรายงานว่าท่านอัยการนนทบุรี
เร็ว
ได้นำสำนวนซึ่งได้
กินดีๆกินดีๆ
ว่าวินิจฉัยอย่างไร
กินดีๆ
อัยการสูงสุด
เอา
ถ้าพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเป็นคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจใช่ไหมน้องไบรท์
เร็ว
ใช่ค่ะ
ขณะที่
ค่ะทั้งหมด
มันมีรายงาน
ค่ะ
ถ้าจะชัดนะ ว่า ตกลงแล้วเนี่ยมีการฟ้อง
ดูมองกล้องมองกล้องมองกล้องทักทายสวัสดี FC หน่อยเดี๋ยว
เปลี่ยนแปลง หรือมีการทบทวน
อ่ะ
สั่ง
เออ
ทั้ง6 คน
คุยด้วยดิ
โดยคนที่โดนข้อหา
คุยด้วยดิ
ที่สุดน้องไบรท์
ก็คือ
กินแล้วก็คุยด้วยดิ
ค่ะโดนไปทั้งหมด7ข้อหานะคะหนึ่งในนั้นก็คือร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้ก็คือจะเหมือนกับคนอื่นที่จะต่างออกไปก็คือเสพวัตถุ
อ่ะ ดีๆฮะ อะไรนะ
ฤทธิ์ต่อจิตประสาท
เออ
2ทั้งหมด7ข้อหาด้วยกัน
คือทั้ง5คนบนเรือเนี่ยมีข้อหาใหญ่ที่สุดก็คือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้
ขอบคุณครับก่อน
ตายค่ะ
ที่เหลือนอกจากนั้น
ทีหลังก็ขอบคุณครับ
เพียงแต่พอ
ขอบคุณครับ
เป็น7ข้อหา
ค่ะ
เฟิร์ส
สวัสดีครับ FC และเพื่อนๆและก็ผู้ติดตามทั้ง 4,000 คนนะครับ
หานะคะ
ก็วันนี้นะครับ
โดยประมาท
เอานกแก้วริงเน็ตนะครับ
ตายแล้วก็เป็นเรื่อง
เชื่องเชื่องน่ารักนะครับ
เรือค่ะ
แล้วก็กำลังหัดพูดอยู่นะครับนะก็เอามาโชว์ให้กับพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆนะครับ มา ชมความรักกันนะครับ ก็มีบ้างนะครับดื้อบ้าง ดื้อบ้างแล้วก็ซนบ้างนะครับ ก็เป็นนิสัยของนกนะครับ แต่ก็เนาะ บางบ้านก็เชื่อง บางบ้านก็ไม่เชื่อง บางบ้านก็ดุนะครับ ก็อยู่ที่ตัวนกแล้วก็อยู่ที่ คนดูแลจริงๆนะครับนะ อยู่ที่คนเลี้ยงจริงๆนะครับ แต่ของผมนี่คือเชื่องนะครับ เชื่องบวกซนก็ตามธรรมชาติของนกนะครับนะก็ รักนกนะครับก็ดูแลเขานะครับดูแลอย่างดีนะครับนะ ก็เวลาเสียงร้องเขานะครับค่อนข้างเหมือนกับ ลูกแมวนะครับไม่แมวก็ลูกหมาเลยนะครับเวลาเขาร้องนะครับนะร้องหรือเขาอยากจะคุยด้วยนะครับ
ผู้อื่นที่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อย
เขาจะอ้อน
กับสองคือใช้ให้ผู้
มันไม่เหมือนเสียงนกเลยนะครับนะ เห็นนะเสียงแมวแล้วครับเสียงแมวมาละ อ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเป็นการ
กินดีๆกินดีๆ
ในความคำสั่ง แล้วก็สามารถจะส่งศาลได้เลย
จัมโบ้
นะครับ
จัมโบ้
เพราะเมื่อวาน
โบ
ทางด้าน
คุยก่อน
รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
จัมโบ้ จัมโบ้ขอบคุณครับ
เฉลิมพล ท่าน
ขอบคุณครับ
นะฮะถึงประเด็นอันนี้มันจะ
ขอบคุณครับเลย
อัจฉริยะก็มายื่นเพิ่มเติมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
จัมโบ้
ตัวของคุณประยุทธ์เนี่ย
จัมโบ้
นักข่าวว่ายังไง
บอกตอนนี้ยังให้ความเห็นอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ทราบว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เร็ว
พนักงาน
ขอบคุณครับ
อัยการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจะสั่งฟ้องหรือไม่
ขอบคุณครับ พูดก่อน พูดก่อน
แม่แตงโมจะยื่นมาขอเป็นโจทก์ร่วมหรือไม่ก็เลยยังไม่อยากจะก้าวล่วงค่ะ
พูดก่อน ไม่พูดนะครับไม่พูด ยังพูดไม่เก่งนะครับยังพูดไม่เก่ง ตอนนี้กำลังหัดคุยอยู่นะครับหัดคุยเพราะว่าน้องอายุได้แค่3 เดือนกว่าเองนะครับ
อัยการก็
เอา
โจทก์ร่วมด้วย นี่เป็นหลักกฎหมายตามปกติ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ท่านจะสั่งคดียังไง
อ่ะ ครับ อร่อยไหม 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 อร่อยไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วพูดก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่พูดเขินกล้องนะครับนะ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ